ดีใจ
จังลูกไก่เนี่ย
ท่านก่อนไปเราคิดถึงนะครับขอกล่าวต้อนรับกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเราต้นเงินมาด้านนี้เลยเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋าพอดีเศรษฐีทั้งหลาย
เอาลงท่านแล้ววะเนี่ย
ลงทะเบียนแล้วมาตั้งตรงนี้เลยนะครับต้นเงินนะครับ
เดี๋ยวกาแฟ กาแฟ
ตั้งตรงนี้เลยสำหรับต้นเงินนะครับ ท่านใดเอาต้นเงินมาแล้วก็มาตั้งที่ตรงนี้เลยนะครับ
ไปกินแกงเส้นใจลี่กัน
แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรา
บ้านใดบ้านใด
นะ ช่วงนี้ก็
เออ
โรงทานบ้าน
ม่อนแสนเด <laughs> ทองเล่
ข้างแก้วนะครับถึงแม่แป๋วเนาะ
เออ
เป็นเอาอย่างมากเนาะ
เมื่อเด็กก็มาหอด
ข้าวผัด
บานน้องกุ้งแล้วพี่เรา
โรง้ทานของบ้านข้างแก้วนะครับ
ฝนตกเล่น
ของคุณแม่แป๋วนะครับที่
<laughs> ฝนตกเล่นแสดแสด
ข้างแก้วนะครับ มีข้าวผัด
มีอย่างแน่ละ
ก็ขออนุโมทนาสาธุการเนาะกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ มา
โอ้มีหอดลาบเท่าบัดนี้
ทำบุญกันนะครับ เขาเรียกว่ามาต่อยอดเนาะ
เนี่ย
มาต่อยอดไม่ต่ออะไร
สาหร่ายทะเล
เรานะครับมาต่อยอด
สาหร่ายน้ำจืด
ขออนุโมทนาสาธุการ โรงทานของใครคุณแม่
ตกคักตกแน่ถ้าฝนก็ได้
อ๋อ
โอ
ยังไม่ได้ทานกัน
้ เอา
นะครับก็
มาทางนี้โมแมนลงท่านนี่นี่
ขออนุโมทนาสาธุการ
กินข้าว
กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับที่
กินข้าวกินข้าว ไม่ยังแล้วทั้งนั้น
มาร่วมนะครับใน
ไอศกรีม
การ ทอดเทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช
หนาววันนี้ก็กินไอศกรีมอยู่บ่
2567 ของเราอันนี้ว่าไหนครับ
ไอศกรีม
สุขสันต์วันเขา
ครับ
ต่อยอด
มา
สุขสันต์วันก็คงจะเป็นแสนแน่นอนเนาะ
นี่ว่าบ้าน
ดูเงินมาก็
นี่ความ นี่พูดปล่อย
สวยนะครับ
นี่พ้น
สว่างนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ
นั่นรถนั่นบัว
มีนะครับได้กี่แสน นะครับก็ต้นเงินเยอะนะครับวันนี้นะครับต้นเงิน ทาง บ้านของเราไม่ค่อยจะมีต้นเงินเนาะโดยส่วนมากก็จะมีใส่ซองกันมานะครับใส่ซองกันมาแต่ว่าบ้านของเรามีต้นมาเยอะนะครับก็ข อนุโมทนาสาธุการแต่ละต้นก็ เป็นหมื่นนะแต่ละต้นก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
ยาลีกระปุ่น
เป็นบ้านเศรษฐีกันนะครับเป็นบ้านคหบดีเศรษฐีนะครับแต่ละชั้นนะครับนะครับเมื่อก่อนนี้ผมมานะครับมา
เอาแกงเส้นเด้อแกงเส้น แกงเส้นถ้วยละ10 บาท
คุณพระหรืออะไรเนี่ยนะองค์พระปฏิมากรองค์ใหญ่ของเรานี่แหละ ผมมาก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องมาตั้งอย่างนี้เลยครับ ตั้งอย่างนี้เลย ของบ้านไหนเนี่ยของบ้านไหน
คือมาถุงหน่อยแต่แม่
มาตั้งเลยจ้า
แก่
รายชื่อยังไม่มานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อก่อนนะครับ
ถุงใหญ่ๆเนาะ
ตั้งต่อเลยจ้าตั้งต่อเลยตั้งต่อนะครับ แต่ละต้นก็ในวัด ป่านาแคนะวัดป่านาแคญาติธรรมนะพร้อมญาติธรรม คงจะได้หลายแสนนะวัดป่านาแคของเรานะครับ
ลงเข้าไปพุ่นอ่ะ
วัดป่านาแค
ว่าสิลัดมาเส้นนั่นไปค่าน้ำอยู่ดอนกิเล็ก
พร้อมญาติธรรมนะครับ ขอช่วงนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องของเราก็กำลังหลั่งไหลนะครับเข้าสู่บริเวณ
ขี่รถกลับเคลื่อนเงี้ยเขา น้ำไหลปะ ไหลแล้วจน ฮอดตีนบ้านก็เจ้าเนี่ย
วัดของเรานะครับก็ บ้านทุ่งนะบ้านทุ่ง 1,150 บาทนะครับก็ ขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรา ช่วงนี้นะครับมืดฟ้ามัวดินนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรามานะครับ
แกงเส้นแกงเส้น
ทางอำเภอเพ็ญของเรามีแต่คนสวยๆนะมีแต่คนสวยๆหล่อๆกัน
แกงเส้น
มีแต่นางฟ้านางสวรรค์นะครับมา
แม่ลงทานคุณแม่
ทำบุญกันในวันนี้นะครับก
ท่องโจมแม่ท่องลี่แม่ไพลิน
็ ขอต้อนรับนะครับกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรา
แกงเส้น เข้ามาในการเป็นลงทานของ
ท่านมาเราดีใจท่านกลับไปเราคิดถึงสำหรับ
ลงทานม่อนแสนดี น้ำสม
สารพัดยักษ์นะครับสำหรับสารพัดยักษ์ก็
เพิ่นบ่ทันได้มาอยู่เนาะ มาดังนี้ก็ลงทานแม่
ไปด้านบนเลยนะครับด้านบนเลยนะครับ
จัน ทีส้ม ชื่น
อันนี้ก็วัดป่านาแค
ก็หลายลงทานอยู่ เพิ่นก็บ่ทันมาเนาะ
2,090 บาทเนาะแล้วก็บ้านทุ่ง
กำลังสิลงมา
1,150 บาท
กำลังโจมลงพี่น้อง
แล้วก็ วัดศรีบุญเรืองนะครับบ้านหนองแสนตอนะครับ
น้ำส้ม
1,610 บาท วัด ป่าคำพง 1,800 วัดใหม่ศรีมู วัดป่า
น้ำส้ม
วัดใหม่ศรีสุมันนะครับบ้านกล้วยของเรา 1,300 บาท
อันนี้ลูกหลาน
แล้วก็บ้านคำปะกั้ง
เด็ก
2,140บาท
อนุบาล
แล้วก็บ้านนาม่วงนะครับ
นักเรียนคือว่ามีถุงใส่เนาะลูกหลานเนาะ
นาม่วงนี่ก็
มากินลงทาน
200 บาทเนาะ
โดยการนำของคุณครู เด็กน้อยก็ได้กินแต่อาหารแห้งแล้วเนาะ
แล้วก็ บ้าน ตลิ่งชันเนาะตลิ่งชัน
อาหารแดง
1,770 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเราอ้าวมาเรื่อยๆเลยจ้า บ้านต่างๆนะครับมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับที่กองอำนวยการกลางของเรานะครับ ไมโครโฟน
แกงเส้นกินเลน <laughs> เอาแล้วป่ะ เอาพ่อใหญ่เขียวคือว่าไปกินลงท่าน
ครับ
เยี่ยมแล้วป่ะ
ตอนนี้ก็ทาง โฆษกเพิ่น
เจ๊พี่ใส่ละมันก็เจ๊
ให้ พักผ่อนจะเข้ากันเด้อครับเด้อ
วันมาป่ะ
ผมเป็น ผู้ประสานงานต่อไปนะครับ ผมจะอาที่กับพ่อแม่พี่น้องทางเดินทางมาจาก บ้านต่างๆ กำลังไหลมาเทมานะครับกำลังมา
ลังไหลเทมา
รถนะครับถ้ามันเต็มสถานที่หมองนี้แล้วก็โรงเรียนนะครับผมประสานงานทางโรงเรียนเพิ่นผอ.เพิ่นนะครับเพิ่นเรียกเมื่อทางโรงเรียนนะครับไปจอดทางโรงเรียน ถ้าเขาทั้งพุ่นก็จอดทั้งพุ่นก็ได้ครับจอดทั้งพุ่นเลยครับ ทางวัดนี่คงสิเต็มแล้วนะครับห้องวัดตรงนี้เต็มแล้ว ฉะนั้นนะครับก็ รถ ห้างรถนะครับห้างเข่านะครับ พยายามทางเข่านะครับจะจอดรถนะครับ ทางเขาจะจอดรถเพราะว่ามัน มีเข่าแล้วก็ออกทางโรงเรียนนะครับ ครับ เขามาทางวัดแล้วก็ ไปทางโรงเรียนนะครับไปทางโรงเรียน ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดเอารถนะครับ
นี่กับกองอำนวยการ
บ่ต้องย่านติดนะครับบ่ต้องย่านติดเพราะว่ามีรถบริการ ดึงลากให้อยู่นะครับ ดึงลากให้อยู่ มันจำเป็นจริงๆก็
ลาบเท่า
ซอยกันนะครับซอยกันดึง
สาลาย
ครับ
สาลายน้ำจืด
ฉะนั้นก็ไปเลยครับจอดตามอัธยาศัยนะครับจอดอัธยาศัยเลย
ไม่ยังแน่ละบัด โอ้
ทางโรงเรียนนะครับ
อาหาร ครัวกลาง
ทาง ร้านสร้างแดงนะครับเพิ่นก็ได้เยี่ยมด้วยให้นะครับมีรถลากดึงลากจอยนะครับ
ครัวกลางครัวกลาง แกงหน่อไม้
ครับ ดังนั้นรถเท่รถห้างใช่ครับ
อาหารข้าวเจ้า
เพิ่นก็สอบแจ้งให้ได้นะครับแก้ไขเฉพาะหน้าให้ได้นะครับ
ซุปหน่อไม้ก็มี
ดังนั้นก็พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาจอดก็ต้องยากนะครับ
แกงข้าพยนโก
เพิ่นมีรถลากรถดึงหมดนะครับทุกอย่างนะครับที่เป็นอุปกรณ์ การ ซ่อมนะครับ
เนี่ยแกงหน่อไม้อาหารหลัก อาหารหลักอาหารหลัก
ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มอบหน้าที่ให้ทาง ประชาสัมพันธ์นะครับ
เออ
ครับตอนนี้ใกล้เวลานะครับใกล้เวลา
เอา
พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เดินทางมาก็ที่ได้ ผู้มีพรนะครับก็มาลงความจำนงเด้อครับเด้อลงความจำนง
โอ้ย
เพราะว่าตอนนี้บ่ได้
ฝนกะลิ่นคัก
ปิด
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในศาลานะพี่น้อง
ทางร้านนะครับทางร้านนี่คือประสานงานไปเรื่อยๆมีการฟ้อนก็ต้องไปฟ้อนบวงสรวงทางพุ่นนะครับมาลง บวงสรวงน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่เดินทางมามีสารพัน มาลงนะครับมาลงทะเบียน สารพัน บาง ที่เขาเจ้าเขียนเขาเจ้าคณะกรรมการเขียนนั้น อยู่นะครับฉะนั้นขอ บอกพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่เดินทางมา รถลงทานนะครับเอาทาง หน่วยราชการหนีนะครับเด้อเข้าไปเลย พระเจ้าเดิน เข้าไปทางในข้างหน้าเลยครับ
เอามาพี่น้อง
ขออนุญาตครับขออนุญาตรถทะเบียนจกร826
โอโนชยามะ มหาเทเนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิ
เอาไม่ก็ตายเข้าไม่ <laughs> นี่ตายะแล้วยามไหนสิได้สัน <laughs> ตายาสุขายา <laughs> เอา ไฟดับตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> ไฟดับ ไฟดับเลย
วัดป่าเทพนิมิตนะครับวัดป่าเทพนิมิตบ้านสวรรค์ หนองโพเนาะ
สาธุแล้ว
1,800 นะครับ
เพิ่ น
ปัจจัย 1,100 บาทครับ
มาแล้วไฟ
วัดศรีบัวเรียนของเรา 1,200 บาทแล้วก็วัด
อุปสรรคมากมาย
นะครับบ้านม่วง กันบ้านนามั่ง 1,400 บาท
เอาไปยังคือได้พิเศษแท้ล่ะ
แล้วก็บ้านโพของเรา
คือได้พิเศษพิสังแท้ล่ะ
โรงเรียนบ้านตูมนะครับ บ้านนาตูมของเรา โรงเรียน 1,400 บาทแล้วก็โรงเรียนบ้านหนองตูมของเรา 1,200 บาทเนาะ
เอาแล้วบ่ สาธุไป
เพิ่งจะได้34เนาะ
หนึ่งสอง
34 บ้
เอาไหมทายก
ถามผู้ใดอยู่ทางใต้พอออกไม่ออกญาติโยม ทางพุ่นถวายพระทหารเพิ่นเด้อ
ถวาย
เพราะว่าเพิ่นกล่าวคำถวายแล้วเมื่อกี้นี่
เพิ่นกล่าวแล้วมา
กล่าวแล้วบ่ทันจบ ไฟดับก่อน
ถวายหมดโต๊ะละ
มื้อนี้ บ้านหนองกุ่มเป็นงานเนาะ
เออ
ซุปเย็นเนาะ
ใช่
ซุปเย็นฝนตกนะ
เอารับ
ต่อไปก็
ไป
คงจะเป็นการให้พรพ่อออกแม่ออกญาติโยมเด้อ จะได้มาร่วมบุญร่วมศีลร่วมทาน
เจ้า เอาใช่
ร่วมร้องสอพันม่วนๆได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ตั้งแต่ร้องไปไฟดับ
สาธุ ถวายแล้วก็
ม่วนในใจเอาเนาะยายเนาะผู้ใดร้องก็ได้ม่วนในใจเจ้าของเอาก็ถือว่าม่วนนั่นแหละเนาะ
สารรถ สารเรายังไงพ่อนเดียว
ผู้อื่นบ่ได้ยินเท่าได้ยินเทวดาบ่ได้ยินดอกนะ ต่อไปก็
เอา
รับพรให้พรเด้อ
รับพรบ่
ทำก่อนเด้อค่อยฉันเด้อทั้งผุนเด้อ
เอา
จะเฝ้าลงมือก่อนเด้อ
<laughs> การไม้คือมืดตืบแต่เจ้า
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิญจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนรโสยะถามณิโชติโรยะถา จันตุสัพพะโล โค วินัสตุมาเต ภวะ อันตรายโย สุขี ที ขายุโก ธนาสิเลสเนจังวุธาปจายโน จัตต ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา รังอายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโกยสวัฏโก ภรวัฏโก วนวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโลกภยาเว ลาโส กาสันตุจุปัตตวา เน กา อันตรายา
ปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถี ภะยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต สาธุ สาธุ มีบุญความสุข เจริญเจริญเด้อ ขอบคุณญาติโยมทุกคน
ฮะ เนี่ย หมุนไปนะหมุนนั่นละ หมุนไปรวด แต่ดำหน้ายังดำดอก ดนเดกะสะดุด เดี๋ยวไปตัดต่อเอา
ครับสวยไหมสวยไหมสวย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 
อ้าวผู้สาวบ้านใดเนี่ย ฮะ ผู้สาวบ้านใด เนี่ย